วันนี้ที่ Songshan Culture and Creative Park มีการจัดงานนิทรรศการ Pop Up Asia สองพันยี่สิบสอง ขึ้น งานนี้รวบรวมศิลปิน แบรนด์ และนักสร้างสรรค์ผลงานคราฟต์จากทั่วเอเชียมาจัดแสดงสินค้า นับเป็นนิทรรศการแรกในเอเชีย ที่มุ่งเน้นการส่งเสริมการแลกเปลี่ยนระหว่างผู้ประกอบการงานคราฟต์และองค์กรต่างๆ Pop Up Asia สองพันยี่สิบสอง จัดแสดงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ โดยงานในปีนี้จัดขึ้นภายใต้ธีม I am I think therefore I am ในงานมีการจัดแสดงผลงานของ Filip Pagowski นักออกแบบชาวโปแลนด์ผู้อยู่เบื้องหลังผลงานโลโก้รูปหัวใจของแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่นอย่าง COMME des GARÇONS PLAY นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงผลงานภาพวาด Illustrator ของศิลปินมากความสามารถอย่างเอโอเว่นหรือคุณพีรดาโคอินทรางกูร นักร้องนางแบบและดีไซเนอร์ไทยผู้ชนะการประกวด Happening Makers สองพันยี่สิบเอ็ด ภายใต้แนวคิด I Draw I Am ที่ร่วมกันจัดขึ้นโดย Happening and Friends จากประเทศไทยและ Pop Up Asia จากไต้หวันอีกด้วย นอกจากคุณเอแล้วยังมีศิลปินและผู้ประกอบการจากประเทศไทย เข้าร่วมแสดงนิทรรศการครั้งนี้อีกมากมาย อาทิเช่น รันการัน Crafteria Rubber Stamp Craft Kit Box ชื่นชม นวลสตูดิโอ ภาชนะ Gallery ข้างวัด Enough for Today และ Another Cup เป็นต้น คุณนาเจ้าของแบรนด์นวลสตูดิโอกล่าวว่า งานจัดแสดงสินค้าครั้งนี้ถือเป็นการร่วมแสดงสินค้าครั้งแรกของเธอ นวลสตูดิโอเป็นแบรนด์ผลิตผ้างานคราฟต์ที่สร้างสรรค์จากสีและเส้นใยธรรมชาติทั้งหมด ผ่านการทออย่างปราณีตจากผู้คนในชุมชนในอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา แกลเลอรี่ข้างวัดในจังหวัดเชียงใหม่ ถือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้ศิลปินได้แสดงผลงานศิลปะ เป็นศูนย์รวมร้านค้า คาเฟ่ ร้านหนังสือ สตูดิโอ และแกลเลอรี่ต่างๆ มากมายจากผู้คนในชุมชน บ้านข้างวัดได้รวบรวมผลงานจากร้านต่างๆ มาจัดแสดงในนิทรรศการครั้งนี้ด้วย หนึ่งในนั้นก็คือแบรนด์ภาชนะ ที่สร้างสรรค์ผลงานภาชนะเซรามิกที่มีดีไซน์โดดเด่น และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในงานยังมีกิจกรรมต่างๆ ให้ร่วมสนุกมากมาย ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมนิทรรศการ Pop Up Asia สองพันยี่สิบสอง นี้ ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกา ณ Songshan Culture and Creative Park ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า ดรซุนยัตเซน Memorial Hall ธีรวัฒน์จางทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน